ย่างหมูย่างปลาจะให้เกลือนี่ติดปลานะฮะสูตรก็คือมีสูตรลับนะครับ ก็คือใส่แป้งมันเดือดปุ๊บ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  ขึ้นเตาแล้วครับปลานิลตัวไซส์ใหญ่เลยนะครับ สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว โอ้โหเนื้อข้างในนี่ขาวจั๊วะเลยนะครับ เย็นยัง
เนียน
ไฟลุกบู
สุดฤทธิ์
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เมนูย่างหมูย่างปลานะครับ ย่างมะเขือเผา
เลยค่ะ
มีมะเขือแล้วนะครับ มะเขือขึ้นก่อน ปลาจะได้ย่างทีหลัง ชึบ นี่มะเขือเผาอ่อน
หมดเลยบอก
ๆหมดเลย กินกับปลาเผา จัดไป ปลานะครับเผาเกลือ นะครับ นี่เป็นเกลือสมุทรนะฮะ จะให้เกลือนี่ติดปลานะฮะสูตรก็คือมีสูตรลับนะครับ ก็คือใส่แป้งมันนะครับ ใส่แป้งมันไปสักหน่อย แป๊บเดียวเริ่มได้ที่แล้ว มา เดือดปุ๊บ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  หอมมากเลยนะครับ
หอมเลย
หอมเลย โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นเตาแล้วครับปลานิลตัวไซส์ใหญ่เลยนะครับ โอ้ ตัวนี้ราคา145 บาท ครับไซส์ใหญ่เลยใหญ่ที่สุดในร้านเลยนะครับ ปลานิลเผาเกลือครับ เอาแป้งมันผสมเกลือนะครับ เวลาเราโอบปลาเนี่ยจะติดแบบนี้ฮะติดแน่นเลยเป็นสูตรนะฮะเพื่อนครับ
โทรศัพท์ไอ้นั่นไงแม่
เป็นสูตรนะฮะ
YouTube ก็ลงมาแม่เปิดอันนี้ให้แม่เปิดเน็ตให้ ไปแม่ไม่ให้ดูโทรศัพท์ไง
เผาเสร็จแล้วก็มาปอกนะครับ รอมันเย็นสักพักนะครับ มาลอกออกแบบนี้นะครับ ลอกออก
มีขายค่ะ
โอเคเรียบร้อยนะครับ ลงเลย นะครับ กิน สุกแล้วครับ สุกแล้ว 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 โอ้โห เนื้อข้างในนี่ขาวจั๊วะเลยนะครับ ขาวจั๊วะเลย น่ากินมากนะครับ น่ากินมาก น่ากินมาก ดู โอ้โห
บอกพี่วิวเอาจานเอาช้อนออกมาลูกไป
เฮ้ย เมนูถัดไปครับ คอหมูย่างนะครับ คอหมูย่าง ต้มแซ่บข้างใน เย็นยัง
เย็น เย็นไปเลย
ฉ่ำๆ ฉ่ำๆ ไฟลุกบู
สุดฤทธิ์
นี่ละ หมูคอหมูย่างร้อนๆ ร้อนจริง ของจริง